สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาคมสมหญิงค่ะ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ค่ะตั๊กศิริพรอยู่ยอดนะคะขอเชิญชวนทุกท่านมาปลดปล่อยความคิด
และเพิ่มพลังชีวิตในรายการสมาคมสมหญิงค่ะ
สมาคมสมหญิ ง โอ้โหแหมวันนี้เซ็กซี่อ่ะ
อันนิดหนึ่งนะคะรายเสือนิดหนึ่งนะคะ
อ๋อ มันเป็นฮันนี่เลยอ่ะหนังสือ
เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสดตอนนี้
อายา
ยั่วไม่ออกแล้วนะคะทำงานหนักเหลือเกิน เอาเป็นว่ามาคุยกันในเรื่องของสมาคมสมหญิงของเรากันดีกว่านะคะ ในหัวข้อต่างๆที่คุณอยากจะให้เราเมาส์พูดคุยกันหรือออกแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะเห็นพี่ตั๊กแต่งตัวเซ็กซี่กว่านี้ไหมอาจจะเป็นเอวลอยโชว์หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรือว่า
ทำไมเขาจะดูท้องลายดิฉันหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ แหมก็อยากดูหลากหลายไงหลากหลายนะคะ
อื
ก็สามารถมาเมาส์มอยกันได้นะคะใน
ม เออ
Facebook ของเราค่ะเสิร์ชหาเลยนะคะ สมาคมสมหญิงจะเจอพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่องทางออกอากาศนะคะก็มีมากมายเลยนะคะอยู่ที่ช่อง Rakluke Family Channel นะคะก็รับชมได้ในระบบ C-band นะคะอย่างเช่นจานดาวเทียม PSI ระบบอินเทอร์เน็ต ไอ พี ที วี จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะรวมไปถึงการ rerun ใน YouTube นะคะเว็บไซต์ มัมมี่พีเดีย ดอท คอม นะคะแล้วก็ ชีสมาร์ทออนไลน์ ดอท คอม ด้วยนะคะอยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ชมเราสองคนได้
เอาละค่ะ ส่วนประเด็น เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ ก็สามารถเขียนมาพูดคุยกับเราได้นะคะ
อือฮึ
ว่าเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณคืออะไรนะคะทางสี่สองสอง
อืม
สามสามศูนย์สอง นั่นเองค่ะ
ใช่นะคะจะได้มาแบ่งปันกันนะคะจะได้สุขภาพดีกันนะคะ
อ่า แต่วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงของขยับปากเนี่ย
อืม
สกอย
อืม
สกอย
สกอยเหรอ
อืม
สกอย เด็กแว้นอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยบุ๋มปนัดดาเนี่ยตั๊กศิริพรบุ๋มปนัดดาเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยเขาใช้คำพวกนี้คือเขาจะใช้คำอื่นๆตัวอักษรอื่นๆที่ไม่ค่อยได้ใช้กัน
อร่อยอ่ะ อุ้ย นี่ชื่อจริงเราทั้งคู่อ่านยากทั้งคู่เลยนะ
อ่าแต่บุ๋มแต่บุ๋มเปลี่ยนไม่ได้แต่บุ๋มเปลี่ยนไม่ได้
โอ้ยิ่งปนัดดานี่ยิ่งไปใหญ่เลยอะ ว้ายคือ
บุ๋มเปลี่ยนไม่ได้สิริพร
คือเรียกว่าสันน่ะนะ
อ่าสรรหาเอาเอาเอาตัวอักษรอื่นๆมาใช้กันเนี่ยนะคะอ่าเดี๋ยวก็
<laughs> เออเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะมาเมาส์กันเรื่องนี้นะคะว่าอะไรยังไงกันบ้างซึ่งโอเคดิฉันเนี่ยแต่คนหนึ่งที่ไม่ชอบเลยคำว่าสก๊อยสก๊อยคือสาวซ้อน
อ๋ อ อืมอืม เออซ้อนท้าย
สาวซ้อนมอเตอร์ไซค์พวกนั้นไม่ค่อยได้คุยแล้วค่ะมันไม่ได้ยิน
เรียกอุปกรณ์เสริมไงอุปกรณ์เสริมมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยอื
<laughs> พวกนั้นไม่ได้คุยมันไม่ได้ยิน
ม อืม
จริงๆเป็นภาษาเป็นวัยรุ่นในเน็ตมากกว่าที่พยายามจะใช้ตัวอักษรอื่นๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเมาส์กันในช่วงของ
อืม เรื่องนี้เนาะ
ขยับปากค่ะ
อืม
หรือถ้าพูดถึงสกอยเนี่ยนะคะก็คือสาวนุ่งสั้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะแว้นไปแว้นมาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องมีที่น่องเนี่ยมีรอยท่อนาบอย่างดิฉันเนี่ย
อือฮึ มอเตอร์ไซค์ อ่าต้องมีของแท้ของแท้ต้องมีรอยท่อหน้าใช่ป่ะ
ต้องมีรอยท่อกันทุกคนเพื่อเป็นการเรียนรู้ว่าอ๋อแกอย่าโดนอีกนะ
เออ แต่ไอคนที่คิดคนแรกเนี่ยไอคำว่าสกอยใครคิดเนาะเอามาจากไหนอยากรู้อะ
นั่นสิ อ๋อมันมาจากคำว่าแว้นบอยค่ะ แว้น boy คือแว้นเนี่ยคือแว้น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 อ่าที่มันซิ่งซิ่งเป็นผู้ชายเด็กผู้ชาย
อ่า อ่ามันมันอ่ะ
เขาก็เลยให้เป็นสก๊อย girl ก็คือเพื่อให้มันคล้องจองกัน
อ๋อแว้น boy สก๊อย girl อ๋อ
อ่ามาจาก skirt ไงสาวๆใส่นุ่งสั้นอย่างเงี้ยแต่ให้เป็นสก๊อยแทนแทนที่จะเป็น
อ๋อ เออ
skirt ก็คือกลายเป็นสก๊อยอ่าแว้น
อืมสก๊อย
boy สก๊อย girl อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาภาษาประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นสาวสก๊อย
อ๋อ อืมอย่างนั้นนั่นเองนะคะ
อ่า เป็นภาษาเป็นภาษาเขาเรียกภาษาแฟชั่นถ้าเรียกคำพวกนี้คือมามามาง่ายๆติดปากไวแล้วก็ไปไว
อืม อืมก็ถือเป็นจุดเริ่มเลยของไอ้คำที่แบบเป็นภาษาไทยแปลกๆมาเยอะ
ค่ะ อ่ะถูกต้องแต่จริงๆแล้วภาษาไทยการเขียนแปลกๆเนี่ยนะคะเอ่อไม่ใช่ภาษาเด็กแว้นเขาเขียนกันพูดกันเพราะว่าพวกนั้นไม่ได้เขียนหนังสือและไม่เรียนหนังสือหรอกค่ะ
อืมวันๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นไปแว้นมาพวกนี้อือฮึ
เอออะไรประมาณนั้นนะคะแต่ไอ้พวกที่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยสิที่เขียนเล่นแชทในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีศัพท์แปลกๆแล้วก็มีคำเขียนต่างๆเพื่อให้ดูตัวเองดูแตกต่างดูเท่ดูมีเอกลักษณ์สำหรับภาษาพวกนี้เนี่ยนะคะที่มันมาเกิดขึ้นได้เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ภาษาน้องๆสก๊อยก็ใช้กันหรอกเพราะพวกนั้นเขาไม่เรียนหนังสือพี่ตั๊ก
เออนั่นแหละ อ่า อืมอ่านซื้อไม่ออกหรอกพวกเนี้ยนะคะแว้นไปแว้นมานะคะ
เว้นไปเว้นมา เออ
ขับรถส่งยงส่งยากันก็ว่าไปนะคะ
เอออะไรประมาณนั้นเลยนะคะแต่จริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยคือนักเลงคีย์บอร์ดที่ใช้แชทกันในเน็ตนู่นนี่นั่น
เออ นั่นแหละพวกจะมาจากพวกนี้เยอะนะ
นะคะ อ่ะเยอะ
ส่งพินกันอะไร
WhatsApp ข้อความไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ มาจากพวกนี้เยอะอ่าคำก็จะแบบว่ามันก็แบบว่า
ใช่ดัง นี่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 
มันมีหลายแบบมากเลยอย่างคำว่าเออเดี๋ยวเจอกันที่หน้าเซเว่นนะเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเงี้ยแบบ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คำว่าแดวพวกนั้นเนี่ยเป็นภาษาแชทค่ะ
เดี๋ยว เออ
เขาเรียกว่าภาษาแชทภาษาแชทก็คือก็คือว่าอันเนี้ยอาหารดีดนตรีไพเราะ
อุ้ยตาย
เขาใช้ศัพท์คือเป็นตัวอักษรเวลาเราเรียนฝหกดเออาสวเนี่ยค่ะเวลาภาษาพิมพ์ดีของเราเนี่ยเราก็จะมีคำที่เราต้องกด
อืม อืม
shift คือกดขึ้นเพื่อให้ไปกดตัวบน
โอ
ตัวบน้ที่ตัวเป็นตัวอักษรที่ใช้น้อยหน่อย
อ๋อ
เขาก็จะใช้ตัวพวกนั้นกัน
โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเงี้ยค่ะก็จะกลายเกิดรู้สึกบ้านเราอาจจะอยากจะเป็นเขมรมากขึ้น
ก็นั่นน่ะสิดูดูไปแล้วเนี่ยเป็นเสน่ห์แมงปลาไปแล้วเนี่ยแบบ
นะคะคิดว่าอย่างนั้น <laughs> ออกแนวนั้นมากกว่านะคะก็คือสวัสดีครับเป็นไงสวัสดีดีดีดอเด็กก็กลายเป็นดอชดาดอประตักไปนะคะ
เออว่า นี่จะเหมือนขอมเหมือนอะไรไปแล้วนะพี่ว่านะเออ
พยายามจะอยู่ในบ้านทรายทอง
พจมานอยู่ในบ้านทรายทองเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่อ่านข้างล่างนะให้พี่อ่านแต่ข้างบนนะพี่พี่ไม่รู้นะว่าอ่านว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ น้ำนอนเนนก็คือเราต้องมาดูฐานเสียงนะคะว่าอย่างเช่นนอนเนนก็คือนอนหนูนะคะซึ่งปัจจุบันเชื่อไหมคะว่าผมมาทำงานพิธีกรเนี่ยประกาศรางวัลอ่ะปีหลังๆเนี่ยมาเจอเยอะขึ้นนะคะที่คนเอาอักษรพวกนี้มาใช้ในชื่อเยอะขึ้นมันเหมือนกับว่าประมาณเปลี่ยนคำเพราะว่าหมอดูบอกว่าคำพวกนี้หรืออักษรตัวนี้เป็นกาลกินีเขาก็เลยไปเลี่ยงจากนอนนอนหนูก็เป็นนอตัวนอเนนหรืออะไรซัมติงเนี่ยแล้วก็ดอเด็กก็เป็นดอชดาซึ่งอ่านยากมากดิฉันก็สะกดพยายามจะกดคือเวลาพิธีกรประกาศเนี่ยนะคะคุณคะ
เออ เออ เออ
ขอร้องแหละจะตั้งชื่อลูกหรือตั้งชื่อใครเนี่ยควายก็ได้ คือพิธีกรอย่างดิฉันเนี่ยมันลำบากใจมาก อยากจะประกาศให้คุณได้เกียรติยศและความภาคภูมิใจอย่างสูงสุด แต่ดิฉันมัวแต่เออชื่อเออนางสาวณณณธนดาอะไรอย่างเงี้ยนอนเนนปลาไปสิบสี่ตัว
อืม
อันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
อืมอืมอุ้ยแต่พี่เพิ่งรู้นะว่ามันมีกันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเออเพิ่งรู้วันนี้เลยนะเนี่ย
เออ เป็นอักษรที่อยู่ในเอ่อแต่เป็นเฉพาะกลุ่มเป็นเฉพาะกลุ่มแล้วเขาเรียกว่าสก๊อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่ต้องแยกให้ถูกแต่ภาษาอย่างภาษาแชทก็คือภาษาแชทก็คือภาษาที่เราเขียนกันใน
โอ้พี่ก็ เออเออ อ๋อ
เดี๋ยวเงี้ยก็คือแทนที่จะ
ให้มันดูวัยรุ่นไปเป็นสระเอดอเด็กไม่เอกวอแหวนเดว
อ่าแทนที่จะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวอะไรเงี้ยหรือว่าอย่างคำว่าทำไมเขาจะใช้คำว่าทำไม
อะไรเงี้ยเออ อ่า
อ่าก็คือทอทอทหารสระอามอม้าทำ
มอยมาย อ่า
มออายอมายอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพื่อที่จะไม่ต้องกด
เออ
shift ขึ้นในการพิมพ์ให้เร็วขึ้นในมือถือหรือว่าในในคีย์บอร์ดนั่นเองแต่ภาษาตัวนั้นเน้นตัวบนภาษาแปลกๆซึ่ง
อืม
ต้องต้องเป็นเฉพาะกลุ่มอะค่ะที่ต้องเรียนรู้ในการอ่านกัน
เออโอ้โหแต่ยากนะอ่านยากมากเลย
อืม รู้สึกยังไงบ้างพอเห็นภาษาอย่างเงี้ยในฐานะที่พี่ตั๊กเป็นคนหนึ่งที่พูดออกเสียงภาษาไทยชัดเจนมาก
โอ้ เออพี่พี่ไม่ชอบถ้าเอาเอาตรงๆเลยนะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำให้ภาษาไทยวิบัติในความคิดถึงพี่นะเออในเมื่อเราควรจะภูมิใจเรามีภาษาของเราเองถูกป่ะแล้วมีตัวอักษรไทยของเราเองเราควรจะภูมิใจอะไรเงี้ยแล้วไปทำแบบนี้ให้เป็นภาษามันวิบัตินี่เหมือนคุณไปแบบว่าไปกำเนิดชนชาติอีกชนชาติหนึ่งเลยนะเนี่ยประมาณแบบเนี้ยเออ
ค่ะ อืม ค่ะ เออแต่ถ้าเกิดในทางทางที่บุ๋มสอนหนังสืออยู่เนี่ยนะคะบุ๋มถืออย่างหนึ่งว่าโอเคเป็นแฟภาษาแฟชั่นซึ่งคุณสามารถสร้างขึ้นมาได้นะคะเป็นการสร้างสรรค์อย่างในในในระบบกลุ่มของคุณระบบหนึ่งโอเคเป็นการที่เอาดึงตัวอักษรเก่าๆเอามาใช้กันบ้างเพื่อให้คนได้รู้จักตัวอักษรที่เป็นพยัญชนะไทยที่เราภาคภูมิใจ
อืม เออเออ อืม
สี่สิบสี่ ตัวนะคะเพียงแต่ว่าใช้เฉพาะกลุ่มพอเวลาภาษาทางการภาษาเขียนข้อสอบในฐานะอาจารย์ปวดปวดหัวกับพวกมันมากปวดเฮดนะคะ
อือ อือฮึ
คืออยู่ดีมีภาษา ภาษาเกะภาษาคาราโอเกะบางภาษาที่คุณใช้เขียนเล่นจนคุณชิน ไม้ม้วนไม้มาลัยคือผิดเพี้ยนไปหมดเลยแล้วคุณชินแล้วคุณก็มาเขียนในข้อสอบอันนั้นคือไม่ถูกต้องดังนั้นถ้าจะทำมีภาษาแฟชั่นมีได้แต่คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรขอแค่นี้พอจบ
ก็นี่ไงก็เพราะว่ามันเล่นภาษาแฟชั่นกันมากนี่ไงไปเล่นอย่างเงี้ยบางทีนะไปพิมพ์อย่างเงี้ยกันเยอะแล้วพอพอพอมาพิมพ์ของจริงนะอุ๊ยพิมพ์ไม่ได้แล้วลืมแล้วอุ๊ยของจริงสะกดยังไงเอาจริงนะมันเล่นอย่างนี้กันเยอะไง
อืม ใช่ ใช่แล้วแล้วเวลาพวกที่ผมตรวจข้อสอบเด็กผมปวดใจมากเลยค่ะแล้วรู้สึกแย่มากเพราะว่าเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ยเขียนผิดกันเยอะขึ้น
ก็คือไปพิมพ์เล่นกันจนติดมาในไอ้ตรงนี้ไง
ปริญญาโทด้วยนะ
ว้าย
อืมเอาละค่ะสำหรับคำถาม เอส เอ็ม เอส ประจำสัปดาห์นี้นะคะถามว่าเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณคืออะไรนะคะก็ส่ง
อือฮึ อืม
เอส เอ็ม เอส ไปได้ทาง สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง นั่นเองนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่
อืม อ่าช่วงหน้านะคะแซ่บสามร้อยหกสิบองศาอืม
การทำอะไรสำเร็จต้องอาศัยเวลาและความอดทน แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วยังไม่เห็นผล ต้องกลับมาทบทวนว่าเพราะอะไร ถ้าสาเหตุไม่ได้มาจากเราก็ต้องปล่อยวางและหาทางใหม่ ต้องมีสักทางที่เหมาะกับเรา รถเมล์คนึงนิจ จักรสมิทธานนท์ นักแสดงพิธีกร